อีกหนึ่งภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคือท่านนายกเนี่ยได้พบปะหารือกับคณะผู้บริหารระดับสูงจาก 6 บริษัทชั้นนำด้านการท่องเที่ยวของโลกเลยนะครับซึ่งทุกแพลตฟอร์มเองก็ยินดีที่จะร่วมมือในการฟื้นฟูการท่องเที่ยวและทำกิจกรรมร่วมกับรัฐบาลไทยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งครับ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้ร่วมการประชุมระหว่างรัฐบาลไทยกับคณะผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทชั้นนำระดับโลกนะครับได้แก่ Grab Agoda Expedia IHG นะครับและ Marriott International Trip.com Group นะครับรวมไปถึงการบินไทย โดยได้หารือร่วมกันเพื่อที่จะผลักดันอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยนะครับซึ่งได้เตรียมจัดแคมเปญการท่องเที่ยวไทยที่ชื่อว่า Amazing Thailand Grand Tourism Year 2025 ซึ่งปีหน้ารัฐบาลได้ตั้งเป้าหมายสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะครับร้อยละ 7.5 และตั้งเป้าหมายรวมเอาไว้ที่ 3.4 ล้านล้านบาทซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามามากกว่า 40 ล้านคน ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะครับยังได้นำเสนอแนวทางการส่งเสริมการท่องเที่ยวผ่านโครงการต่างๆโดยเน้นย้ำถึงวัฒนธรรมและความเป็นไทยผ่านแนวคิด 5 กิจกรรมท่องเที่ยวที่ชื่อว่า 5 must do in Thailand นะครับก็คือ must taste ต้องมาชิมนะ must try ต้องมาลอง must buy ต้องมาช็อปนะครับและ must seek ต้องมาแสวงหารวมไปถึง must see นะครับต้องมาชมให้เห็นกับตา นอกจากนี้นะครับยังได้ขอความร่วมมือทุกบริษัทในการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงไตรมาสที่ 4 ซึ่งถือว่าเป็นช่วง High Season โดยเฉพาะที่เชียงใหม่เชียงรายโดยทุกแพลตฟอร์มนะครับได้แสดงความยินดีที่จะร่วมมือในการฟื้นฟูการท่องเที่ยวและทำกิจกรรมร่วมกับรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคักเช่นเดิมครับ